แป๊บเดียวจะเต็มถังละ เอาลองดูครับโอ้โหเดือดมากเลยโอ้โห อื้อหือนี่ครับผมต้มไข่กินประจำครับ ทำกระแสไปเยอะพอสมควรเลยนะครับผมก็ อ่ะโอเคครับก็กราบสวัสดีด้วยนะครับก็อยู่กับผมโอ๊ตจากอาเซฮายนะครับไม่ได้เจอกันนานครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปมา ประมาณนึงนะครับผมก็วันนี้มามามาโมใหม่ไปเลยครับก็คือ อันเนี้ยผมต่อไดครับเดี๋ยวผมจะพาดูไดด้วยนะครับอันนี้ก็คือระบบน้ำนะครับแล้วก็มีสวิตช์ตัวนี้มาติดตั้งใหม่นะครับ วันนั้นที่ผมทดลองไปนะครับคือ แค่ทดลองกับพัดลมนะวันนี้ผมจะมาลองทดลองกับ นี่ครับ ก็คือการน้ำร้อนอันนี้ผมยังไม่ทดลองนะเริ่มจากระบบน้ำก่อนเลยไหม ฮะนี่คือถังน้ำที่ผมเก็บไว้ประมาณห้าร้อยลิตรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับก็ต่อระบบเรียบร้อยครับ ทำเป็นระบบ สิบสองนะครับ สิบสองโวลต์นะครับก็ มีแผงเข้ามาครับแล้วก็มี สิบสองโวลต์เนี่ยครับคือต่อจากแบตโดยตรงนะที่ผมต่อสายมามาเข้าแบตนะครับอันนี้ก็คือจากต่อจากแผงนะครับ เวลาจะใช้ก็ ใช้สลับกันครับอันนี้กลางคืน อันนี้กลางวันนะครับกลางวันก็คือใช้ไฟจากแผงนะครับเพราะว่าเป็นไดโวที่ผมเคยเอาไป ต่อปั๊มน้ำนะครับนะครับ ครับ นี่คือก๊อกน้ำที่เราติดไว้นะครับนะครับเดี๋ยวเปิดไว้อย่างนี้เลยนะ มีสปริงเกอร์ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแดดลองไม่ได้นะครับผมนะครับผมเริ่มจากตัวนี้นะ อันนี้คือระบบ อ่ะนะครับอันนี้ผมทำสองสวิตช์ไว้นะครับเพราะมันมีสวิตช์นะครับ แต่ก็ได้อยู่นะ นะครับระบบน้ำนะเปิดแล้วอ่าครับอันนี้คือระบบจาก แผงโดยตรงนะ นะครับแผงโดยตรง ครับน้ำใช้งานได้ครับโอ้โหสะอาดกิ๊บเลยครับเพราะว่าฝนตกสองรอบนะครับเต็มถังเลยครับน้ำนะ ก็ประมาณนี้ครับผม หรือกรณีที่แบบตอนกลางคืนนะครับเราไม่มีแดดเนาะอันนี้คือระบบจากแดดนะ คือต่อจากแผงโดยตรงนะครับเรา จะใช้กับเนี่ยก็ได้เราสับลงแล้วนะเรามาใช้กับ แบตเตอรี่ก็ได้ครับ นะครับแบตเตอรี่ก็ น้ำก็จะเสถียรกว่าระบบ แดด <laughs> คือแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะ นะครับไหลแรงกว่านะครับ แต่ไอ้สองระบบเนี่ยสามารถใช้ด้วยกันได้ไหม ในกรณีที่แบบ มีแดดด้วยแล้วก็อยากให้แบตไปช่วยด้วยนะครับก็มีนี่ครับเราก็สับขึ้นได้ นะครับผมก็ใช้เป็นสองระบบเลยนะครับก็คือแบตกับแผงครับไปรวมแล้วก็ไปเข้ากับไดครับ ไดตัวนี้รับไฟได้เยอะอยู่นะเป็นเป็นแปลงถ่านเนาะ นะครับน้ำก็จะแรงขึ้นนะครับนะครับอันนี้คือระบบสองระบบนะครับ อืม แป๊บเดียวจะเต็มถังละ โอเคครับผมแต่ไม่จำเป็นอย่าใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับเก็บไว้ใช้ตอนกลางคืนดีกว่าเพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับก็จะเข้าเดือนกันยาแล้วนะครับดู นะครับ ไม่มีทางเข้ามานะครับ คือทุ่งนาผมมันไกลจากถนนมากเลยครับไม่มีไฟฟ้าเข้ามาแน่นอนครับ ทำรางน้ำฝนเองเลยนะก็เนี่ยครับมีป่ากล้วยนะครับตอนนั้นถ่ายยังไม่มีนะครับก็ใช้เวลานานนะครับก่อนจะมาทำคลิปนะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปอะไรต่อให้ว่ากันนะครับผมส่วนรางน้ำฝนนี้ก็โอ้โหใช้ได้ดีมากครับฝนตกสองรอบเต็มถังเลยครับน้ำ นะ ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนระบบไฟผม ก็เหมือนเดิมครับเปิดสวิตช์นะ ปึ๊บปึ๊บครับไฟก็ติดนะครับ ครับ อันนี้เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ต่อจากแปดสิบสองโวลต์เลยครับก็คือ ต่อตรงมาเลยนะครับโอเคครับนี่ก็คือสายไฟที่ผมเอามา ต่อมาจากไดนะครับก็คือต่อตรงเข้าแบตเลยนะครับก็เนี่ยแบตอยู่ในตู้เนาะ อ่ะยังไงเดี๋ยวไปลองหม้อหุงข้าวกันหน่อยครับ นี่ครับหม้อหุงข้าวของเราครับนี่ผมก็ต่อสวิตช์มาครับผมโมเถียงใหม่นะ เนี่ยแต่ก่อนผมไม่ได้ทำสวยขนาดนี้นะครับ ถ้าดูในคลิปหลังผมก็ ตอนนี้ยังโล่งๆนะครับตอนนี้ผมโมเถียงใหม่นะครับแบบดีเลย <laughs> อ่ะ ก็ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ จนมาถึง สามสี่ เดือนแล้วนะครับวันนี้ก็มาลองระบบไฟฟ้ากันบ้างนะครับ อ่าครับตับสวิตช์นะครับขึ้นแดงครับปึ๊บนะครับ เราไปดูไฟครับตอนนี้เป็นยังไงตกไปกี่ แอมป์กันแน่วะ โอ้โห ตะกี้สิบสองโวลต์ครับเหลือสิบเอ็ดโวลต์ครับดูดิ <laughs> กินไฟเยอะอยู่นะครับเนี่ย นะครับที่หนู timer เราก็ หนึ่งจุดเจ็ด แอมป์เลยนะครับกินไฟบ้านของเรานะครับผมค่อนข้างกินอยู่นะกินเยอะอยู่นะ นะครับผมเอาเดี๋ยวเรามารอ อีกประมาณสักสิบนาทีครับว่าหม้อหุงข้าวเราจะเดือดหรือเปล่านะ แล้วมาดูว่าแบตเราจะพอไหมครับเพราะว่าตอนนี้ประมาณเที่ยงนะครับไม่รู้ว่าชาร์จแบตมันเต็มหรือเปล่านะเพราะผมก็ ปกติผมก็เปิดกล้องตลอดนะ เนี่ยกล้องผม นะครับผมติดกล้องไว้สองตัวนะครับ ก็ระบบ MiFi เดี๋ยวผมอธิบายหลังคลิปแล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็ มาลองหม้อหุงข้าวก่อนนะครับว่าได้จริงหรือเปล่านะ อ่ะโอเคครับวันนี้ก็รอประมาณห้าทีนะครับ ผมได้ยินเสียงหม้อมันเดือดแล้วนะ นะครับเดี๋ยวมาดูแบตกันนะ ก็ตอนนี้เหลืออยู่แค่ สิบเอ็ดจุดสิบ จุดสี่โวลต์หรือเปล่าวะเออใช่นะครับพอดีกล้องมันย้อนแสงเนาะ ก็สิบเอ็ดโวลต์นะครับตอนนี้ถ้าเราปิดสวิตช์ดูนะครับดูมันจะเด้งขึ้นมาสิบสองโวลต์หรือเปล่าเนาะ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวไปดูหม้อหุงข้าวนะครับว่าหม้อหุงข้าวของเราเป็นยังไงครับผม นะครับหม้อหุงข้าวเรามีเสียงเดือดแล้วนะ อุ้ยเอาลั่นแล้ววะเฮ้ยมาลั่นเลยวะ เอาลองดูครับโอ้โหเดือดมากเลยโอ้โห อืม ถ้าเป็นข้าวก็สุกนะครับตอนนี้นะครับ หุงสองรอบแล้วนะอันนี้คือรอบแรกไอ้นี่คือรอบสองหรือเปล่าเอออันนี้รอบสองนะ คือตอนแรกผมทดลองเฉยๆนะผมต่อปลั๊กมานะแล้วก็ มันก็เดือดจริงนะครับ แต่ว่านี่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ ตอนนี้เป็นการหุงรอบที่สองดูกำลังไฟไอ้สองหม้อนี่ครับ มันเท่ากันครับ ไอ้นี่ก็สี่ร้อยวัตต์นะครับ ไอ้นี่ก็ สี่ร้อยวัตต์นะ แต่ไอ้นี่มันเป็นหม้อหุงข้าวเหมือนกันนะครับ แต่มัน ข้อดีคือมันต้มได้เนาะ มันต้มได้ครับ มันมีระบบสองระบบนะครับ ก็มีหุงมีต้มนะครับ ผมเคย ใช้ตอนอยู่กรุงเทพนะครับ ก็ ดีเหมือนกันนะ เราลองดูครับ เราจะเปลี่ยนปลั๊กกันนะครับ เดี๋ยวปลั๊กผมใช้ปลั๊กตัวนี้แหละนะครับ ปลั๊กตัวเดียวกันเลยนะครับ เพราะมันใช้ด้วยกันได้นะ มันหม้อหุงข้าวโอ้โหร้อนร้อนร้อนว่ะ โอ้โหเดือดจริงครับ เดือดจริงนะครับ อ่ะหุงก็หุงได้ละ เรามาลองต้มกันดูครับผม let's go อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยครับ เราเปิดสวิตช์ ผมจะปรับเป็นต้มเลยนะครับ กำลังไฟสูงสุดนะครับผม ไปดูไฟครับตกหรือเปล่านะ เพราะมันกินไฟเท่ากันนะครับ ดูนะ อ่ะก็ หนึ่งจุดเจ็ด แอมป์นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ก็กินไฟเท่ากันนะครับ สรุปแล้วกันไอ้หม้อตัวนี้กินกำลังไฟเท่ากันนะ ไม่รู้จะทดลองไปทำไม ก็เดี๋ยวทำให้ทุกผู้ชมดูนะครับ ว่ามันหุงได้ต้มได้นะครับ ผมก็ต้มไข่กินประจำนั่นแหละครับ เนาะ ถ้าเป็นกระทะทอดนะ ผมว่าจะได้นะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยลองกระทะทอด เดี๋ยววันไหนผมมีกระทะทอดผมจะลองให้ดูแล้วกันนะ คือตอนนี้ผมหม้อหุงข้าวนะครับ พอเราอยู่ทุ่งอยู่นาปกติแล้วเราก็ หุงแต่ข้าวนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะต้มแล้วก็ มีแก๊สเราใช้แก๊สดีกว่านะครับ อย่าไปใช้ไฟมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะทำให้เราไม่มีไฟฟ้าใช้ตอนกลางคืนนะครับ อย่าใช้ไฟเยอะเกินไปนะ ก็สักประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็ลองหม้อมันเดือดก่อนนะครับ เรามาดูอีกประมาณห้านาทีนะครับ ไปกันเลย let's go อ่ะโอเคนะครับ ก็ผ่านไปไม่ยังไม่ถึงห้านาทีนะครับ ตอนนี้แบตของเราเหลือกี่โวลต์วะเนี่ย สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ ก็ โอเคนะครับ ผมว่าหุงข้าวได้ประมาณสามรอบได้นะครับ แบต ยังชาร์จไม่เต็มเลยนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงเที่ยงเกือบบ่ายโมงเองนะครับ ก็เป็นช่วงที่แดดมันร้อนนะครับ มันประมาณนี้นะ อันนี้เหลืออยู่สิบโวลต์นะครับ เดี๋ยวไปดูครับหม้อเราเดือดแล้วนะครับ เพราะว่า มันเป็นหม้อต้มเนาะ มันเดือดเร็วกว่าหม้อหุงข้าวอยู่แล้วนะครับ อือหือนี่ครับ ผมต้มไข่กินประจำครับ กระทะไฟฟ้าก็ได้นะครับ ผมว่าถ้ากำลังไฟไม่เกิน พันห้าร้อยนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับ แต่ว่ามันจะกินแบตเรามากกว่านะครับ อย่า หาทำนะครับ <laughs> ถ้ากระทะไฟฟ้านะครับ ก็อย่าอย่ามาลองกันมากนะครับ เพราะว่าปกติแล้วใช้แค่นี้มันก็โอเคนะครับ ทุ่งนาเนาะ เพราะตอนนี้ไม่ใช่หน้าร้อนนะครับ เป็นหน้าฝนแล้วนะครับ ก็เดือดนะครับ โอเคครับ ดู นะครับ ต้มไข่ได้นะครับ ผมก็ สบายครับ จะมีอะไรให้ทดลองอีกไหมเนี่ย นี่ครับอ๋อ เดี๋ยวกำลังไฟผมยังไม่รู้นะครับว่าสว่านตัวนี้กำลังไฟเท่าไหร่เนาะแต่ผมก็ใช้เจาะนั่นเจาะนี่อยู่ปกตินะครับอันนี้ไม่ต้องลองก็ได้มั้งเดี๋ยวผมลองให้ดูก็ได้อะ ยังไงก็ถือออกมาแล้วนะ เออว่ะผมลืมดูนะครับว่าเราหุงข้าวไปสองรอบแล้ว สามรอบแล้วมั้งเนี่ยอันนี้ต้มนะ ดู บี เอ็ม เอส ของเรานะครับ จับดูแล้วอุ่นๆนะสายก็อุ่นๆนะครับผม จับดูครับสาย อุ่นๆนะ หม้อแปลง อันนี้ก็อุ่นๆนะครับพัดลมทำงานตลอดนะครับเพราะว่าถ้าใช้ไฟหนักมันทำงานนะพัดลมสองตัวนะก็ไหวนะผมว่านะ อันนี้ก็ บี เอ็ม เอส ยี่ห้อนี้ครับดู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 ครับ นะครับ หกสิบแอมป์นะครับก็หุงข้าวสองรอบไหวนะครับผมว่าแต่อย่าใช้งานหนักมากกว่านี้ครับเดี๋ยวพังเอา นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเอาสว่านมาลองดูด้วยนะเนี่ยเนี่ยสว่านนะครับเดี๋ยวไปลองข้างนอกดีกว่านะครับข้างใน ร้อนนะ สว่านได้หินเจียก็ได้ครับผมเคยลองแล้วนะ นะครับ ไอตัวนี้ประมาณ เจ็ดร้อยวัตต์ได้นะผมว่านะไอตัวนี้สว่านตัวนี้เป็นยี่ห้อยี่ห้อค่อนข้างดีด้วยนะ นี่ครับ ผมเคยใช้กับหินเจียนะแต่ตอนนี้หินเจียผมไปไหนไม่รู้นะครับเพราะว่าผมเคยเอามาตัดหลังคานะครับผมหาหินเจียไม่เจอตอนนี้ไม่รู้ว่าหายไปไหนไม่รู้นะครับ นะครับก็ประมาณนี้ครับสว่านใช้ได้หินเจียใช้ได้หม้อหุงข้าวหุงได้ ก็ต้มไข่ต้มได้ครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ใช้แก๊สดีกว่าครับหรือว่า ใช้ถ่านเอานะครับประหยัดไฟ เราเก็บไว้ใช้กับแสงสว่างเราตอนกลางคืนดีกว่านะครับให้ดูแล้วนะครับเหลือมีระบบกังหันลมอะไรมาผมจะ รีวิวรอบนึงครับเพราะว่าผมอยากได้กังหันลมมาไว้ช่วงหน้า หน้าหนาวนะครับก็ ไม่ไม่ค่อยมีแดดนะครับช่วงนั้นก็จะเก็บไฟไม่ค่อยได้เยอะนะครับวันนี้ก็มีเนี่ยครับ ตัวสำรองไว้นะเราก็มีเครื่องปั่นไฟด้วยนะแต่ไม่ได้ใช้แล้วครับตั้งแต่เปลี่ยนแบตไปนะครับผมก็ ไม่ได้ใช้เลยนะครับก็โอเคแบตลูกเดียวเอาอยู่นะครับผม โอเคครับเหลือแค่ระบบกล้องครับที่ผมยังอธิบายไปนะครับ หลังจบคลิปเราดูมีกล้องสองตัวนะครับแต่ไม่มี MiFi ครับ MiFi เรา ใช้สูตรนี้ครับใครจะทำแบบผมได้นะ นะครับนี่คือ Air Card สำหรับการใช้ MiFi ครับก็คือเราใส่ซิมนะครับเนี่ยใส่ซิมแล้วก็สมัครเน็ตนะครับ เน็ตแล้วเราจะเอาเน็ตแรงไม่แรงก็ได้ครับเราไม่ได้ใช้อะไรมากแล้วก็เอาเน็ตสี่เมกก็ผมว่าโอเคนะติดกล้องเฉยๆนะอันนี้ก็ เอาจะไปเสียบนะครับ ให้คำแนะนำผมครับเสียบอย่างนี้ก็ได้ครับเสียบใส่กับ ตัวนี้อะไรก็ได้ครับนะครับอันนี้กำลังไฟมันก็จะเสถียรกว่านะครับแต่ผมแนะนำครับใช้กับไอ้ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยปกติแล้วผมจะใช้กับไอ้นี่ครับแล้วมันก็ดีมากนะครับคือไอ้ตัวเนี้ยมันมันปล่อยไฟตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับหาซื้อได้ครับสองร้อยไม่ถึงสองร้อยบาทหรอกไอ้ตัวเนี้ยแต่ซิมนะ เราจะเลือกนะครับว่าเราจะเอาซิมแบบไหนนะครับก็นี่คือ Air Card แชร์ MiFi นะครับที่เรา จะเล่นได้หรือจะดูกล้องก็ได้นะครับใครจะมาขโมยของเราก็ได้นะครับแล้วก็มีไว้นะครับกล้องสองตัวนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยว ระบบน้ำก็ลองมาแล้วนะครับระบบไฟก็ลองไปแล้วนะครับ ใครที่อยากรู้อะไรก็สอบถามใต้คอมเมนต์คลิปวิดีโอ YouTube ของเราได้เลยนะครับผมก็วันนี้ก็ขอลานะครับก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมจะไปไหน หรือจะทำอะไรก็ ติดตามนะครับผมโอชาอาเซียไฮ Channel นะครับผมก็ไปกันเลยครับ let's go.